จัด tier list นักเตะ ฮีโร่กันครับในกิจกรรมนี้ทุกตัว ผมคิดว่าผมก็น่าจะเคยเล่นเกือบทุกตัวนะ แต่ตัวไหนที่ผมไม่เคยจับไม่เคยบายมาเลยเนี่ย ผมก็จะละไว้ในฐานที่เข้าใจให้แหละ rank S A B C D อ่ะ ไม่เอาดีกว่า เราเปลี่ยนชื่อ rank rank S เนี่ย โคตรเก่ง A เนี่ย โคตรดี B เนี่ยเอ่อโคตรได้ คือแบบพอใช้ได้อะ <laughs> แต่ว่า <laughs> เราเราอยากได้แบบว่า ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาโคตรได้ rank C โคตรโดน โดนใจทำนักเตะมาอย่างนี้คือโดนใจ rank D โคตรจุดๆๆละไว้เขาเรียกอะไรคือผมห่างหายจากการจัด tier list ไปนานมากนะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวแล้วกันมอสโตวอย ซี เอ็ม สองเท้า ผมให้โคตรดีอ่ะ ตอนแรกผมจะเอาไปโคตรเก่ง แต่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่า มัน มันยังใหม่อยู่ แล้ว เอ ไอ จากที่ผมลองเล่นมานะ ผมมีโอกาสได้เล่นเขาตั้งแต่น่าจะอาทิตย์แรกเลยนะ เพราะว่าผมเปิดได้เขามอสโตวอยสองตัว เออเออรู้แล้ว เปลี่ยนดีกว่า เป็น นี่ โคตรบ่อย ออกโคตรบ่อย <laughs> ถ้าใครจำได้นะ อาทิตย์แรกนะ ที่มันมีแลกเปลี่ยน เอ่อ แลกเปลี่ยนฮีโร่อ่ะ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด เออ แลกเปลี่ยนฮีโร่ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด แล้วของผมอ่ะ แม่งออกแต่ตัวนี้เลย มอสโตวอย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโคตรเก่งโคตรดีโคตรได้โคตรโดนแล้วเอาโคตรบ่อยไป เคฮิว ก็คงจะอยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> ไอสัตว์แก๊งเก้าสาม <laughs> นากาตะว่ะเชี่ยนากาตะ เอ่อ ผมผมผมอยากเพิ่ม tier list ให้เขาอะนะ เอ่อ โคตรบ่อย เอ่อ อันนี้งั้นงั้นผมขอเปลี่ยนชื่อจากโคตรโดนนะ เป็น โคตรดอง มันมีเหตุผลอยู่ครับ นั่นก็คือ นี่ครับ ติดดอยครับ คนดูเริ่มสงสัยแล้วว่า <laughs> มึงมาทางแบบว่า จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จัดทั้งทีมึงจัดอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลุงเบิก ลุงเบิกผมว่าหลายๆคนก็ ก็น่าจะโดนเหมือนกันนะ ลุงเบิกก็น่าจะอยู่ด้วยกันนะ กับนากาตะ นี่ไง <laughs> ประเด็นคืออยู่ข้างกันด้วย ดูดิ <laughs> ที่เหลือไม่รู้แล้วกัน โกวูกับคิงไม่รู้ สารภาพตามตรงนะฮะ ตัวต่อไปโกเมสนะฮะ มีความรู้สึกบางอย่าง อ่าเอาเป็น เอ่อ รู้ละ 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 โคตรไวครับ ราคาล่วงโคตรไวนะ ใครขายทันก็ดี ใครปิด pass ก็ได้ สี่สิบ ห้าสิบ เอ็ม มาขายตอนนี้เรียบร้อยนะฮะ เก้าสิบสี่ ตามระเบียบนะฮะ สิบสอง เอ็ม เพราะฉะนั้นต้องโคตรไวได้มาแล้วต้องรีบขาย จริงจังจริงจัง จริงจังแล้วต่อไปมันมันเหลือโคตรเก่งใช่ป่ะ ตัวที่โคตรเก่งนะ ตัวที่โคตรเก่งผมให้เลยคนเนี้ยโฟเลอร์ อันนี้ดี อันนี้อันนี้ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยจริงๆ โฟเลอร์โฟเลอร์ดีจริง ตั้งแต่ผมเล่นมานะไอ้ไอ้โฟเลอร์เนี่ยผมเล่นตัว train ด้วย ผมเล่นเม็ดแดง train ยี่สิบห้าโฟเลอร์ นะครับแต่มันเก่งก็จริงแหละแต่ว่าความนิยมอ่ะมันก็ยังไม่เท่าพวกสองเท้าอยู่ดีแต่อยากจะบอกว่าคือโคตรเก่งนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าประมาทไม่ได้นะมันมีความครบเหมือนกันนะรูปร่างเขาอาจจะไม่ได้สูงใหญ่มากนะแต่ มันมี power header มันทำให้การโหม่งของเขามันอันตรายขึ้นและด้วยความที่รูปร่างเขาไม่ได้สูงใหญ่อะไรขนาดนั้นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ เลี้ยงก็ได้ ยิงก็คม ชอบสุดก็น่าจะจังหวะตอก อืมจังหวะตอกไข่นี่คือ easy สบายตัวดี โฟลเลอร์เนี่ยตัวดี ผมให้เลยอ่ะเดี๋ยวคัดคัดสรรหาตัวโคตรโคตรเก่งก่อนแล้วกันนะ อ่าชิโนล่าให้อีกชิโนล่านี่คือโนหนึ่ง แอล ดับเบิลยู อยู่แล้วตัวนี้สองเท้า skill ห้าดาวถูกใจผมด้วยไม่มีอะไรพูดเยอะตัวดีๆคือเราไม่ต้องพูดเยอะหรอกมั้งลูซิโอครับ เก่งตั้งแต่ตัวแปดเก้าตัวเก้าเจ็ดเหลือเฟือมีมีตัวเก้าสามด้วยนะในแลกเปลี่ยนไหวชิว ตูเล่ตัวนี้ ปรับ work rate มาค่อนข้างดีถึงดีมากนะ เป็นกลางสูงใช่ไหมหลายๆคนจะไม่ชอบตูเร่ที่ work rate เป็นสูงสูงเอ่อเหมือนตัว National Valor ตัวนี้เนี่ยคือ ปรับมาให้เน้นเกมรับมากขึ้นนะครับวิถีการยืนของเขาเนี่ยค่อนมาทางเกมรับมากขึ้นแต่คุณสมบัติอื่นๆความครบเครื่องเกมรับเกมรุกของเขาการจ่ายบอลการยิงไกลยิงปั่นโค้งสี่ดาว weak foot สี่ ยังอยู่ครบตูเล่แถมตัวใหญ่อีกต่างหากปาแปงเนี่ยเอาเป็นไม่รู้ไว้ ปาแปงไม่รู้เพราะว่าปาแปงนี่คือมันเพิ่งเข้ามาแล้วผมไม่มีโอกาสได้เล่นจริงๆก็มีอยู่นะจริงๆก็มีคือผมเคยเล่นปาแปงนะ ร่างนี้ด้วยแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็น ซี เอฟ นะ ผมคิดว่านะด้วยความที่เขาเป็น ซี เอฟ เนี่ย ความนิยมความน่าใช้เนี่ยเลยจะน้อยหน่อย ดูไม่มีอะไรที่จะเป็นจุดเด่น แม้แต่กระทั่งตำแหน่งก็ยังเป็น ซี เอฟ อ่ะ คือคนเล่น ซี เอฟ อ่ะน้อยน้อยถึงน้อยมากแล้วอีกอย่างคือ ซี เอฟ เนี่ยตัวที่เล่นได้เยอะมาก เมสซี่ยูเซโยฮันคราฟ เยอะ เพราะฉะนั้นแต่แต่แต่คือคือถ้าในความรู้สึกผมอะผมคงอาจจะให้แบบไม่ได้อยู่ top tier มากอะนะ แต่คือผมให้เกียรติ โอ วี อาร์ เขา เก้าสิบเจ็ด ก็อยู่ tier ไม่รู้ไปนะ ก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่แต่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ได้เล่นอยู่ ฟอรัน อืมอ่ะผมขยับขยับเคฮิลไปแล้วกัน ขยับเคฮิลไปโคตรดอง แล้วก็โคตรโคตรบ่อยเนี่ย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเอ่อโคตร โคตรน่าลอง เอาฟอร์รันไปเลยไอ้มอสโตวอยก็อยู่ครับ ซี เอ็ม สองเท้าครับ ซี เอ็ม สองเท้าชื่อเสียงเรียงนามแบบไม่ค่อยรู้จักมักคุ้นเนี่ย อันเนี้ยก็โคตรน่าลอง ฟอร์รันโคตรน่าลองเหมือนกัน หนึ่ง โอ วี อาร์ ดี สองคือค่าพลังการยิงโหดมาก พลังแฝงนี่คือเจาะเน้นไปทางยิงไกลด้วย ใครมีโอกาสลองหรือว่าเปิดได้ตัว untrade เนี่ย ก็ใช้มัดเคตีบวกขึ้นลองได้ ผมว่าเก่งอยู่ จังหวะสับไกล power shot หน้ากรอบผมคิดว่าน่าจะโกงมาก เนี่ยดูฟอร์รันเห็นไหมมี long shot มี finesse shot ความเร็วเริ่มต้น เก้าสิบห้า แต่ดู shooting แม่งก่อน หนึ่งร้อย ครับ shooting หนึ่งร้อย เอามายิงโดยแท้ long shot ร้อยหนึ่งครับ fini finishing จบสกอร์ ร้อยหนึ่ง ยิงไกล ร้อยหนึ่ง พลังการยิง ร้อยสอง ครับ เพราะหนุ่มตีนระเบิดของแท้ แต่คนที่ผมจะเข้ามาดูจริงๆ คือคนนี้มาเกวสอันนี้คือผมผมเห็นเขามาหลายเวอร์ชันแล้วนะ ส่วนมากเขาจะเป็น ซี ดี เอ็ม แต่ร่างนี้มาเป็น Center Back แต่เป็น Center Back ที่มาพร้อมกับความเร็ว แปดสิบแปด Defending ร้อย สภาพร่างกาย เก้าสิบแปด เงี้ย Agility เจ็ดสิบ ผมว่าดูน้อยกว่ากองหลังทั่วไปอีกนะ ดู โอ วี อาร์ ผมว่าตัวนี้ก็ไปน่าลองได้นะครับผม แล้วก็อยู่แถว ไม่ ไม่ขนาดนั้นว่ะ มาเกวสผมผมว่าเซนเตอร์แบ็กมันมีเก่งๆเยอะป่ะ อ่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ตัวไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะครับผมเนสตาสตาร์พาร์ท เอ็ม แอล เอส อันเนี้ยผมว่าน่าจะเก่งกว่ามาเกวสหรือเปล่าเหมือนกันนะ เพราะว่าความเร็วก็เหมือนจะดีกว่านิดหน่อย รูปร่างดีกว่า มี power header แล้วดูความคล่องตัวเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าเนต้าก็น่าจะเป็นต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใครเปิดได้ untrade ก็ตีขึ้นเล่นได้ แต่ก็ต้องใช้ยาวนะ ตัว untrade ถ้าจะตีเล่นก็ต้องใช้ยาวนะ เพราะว่าถ้าใช้ไม่ยาวเนี่ยมันจะไม่คุ้ม tier โคตรไวนี่ไร้ละมากเลยเนาะ <laughs> อืมผมนึกออกอีก tier หนึ่งว่ะ โคตรไว slash สุด โคตรไวโคตรสุดเออโคตรไวโคตรสุดโคตรสุดเนี่ยเป็นของแคมโปสนะครับผม หมายถึงเตี้ยสุดอะโคตรเตี้ยสุดเลยนะร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแม่งโคตรมีผลครับผมบอกเลยส่วนสูงของผู้รักษาประตูเนี่ย แม่งโคตรมีผลคือถ้ามันร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเจ็ดกับร้อยเก้าสิบอาจจะไม่เห็นผลร้อยเก้าสิบกับร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองอาจจะไม่เห็นผลเอ่อร้อยเก้าสิบห้าจนไปถึงร้อย เก้าสิบเกือบสองร้อยเมตรเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผลแต่ว่า ร้อยเก้าสิบกว่ากับร้อยเจ็ดสิบเนี่ย อันเนี้ยเห็นผลชัดเจนนะครับผมแคมโปสผมว่าไม่น่าใช้นะแต่ว่าจัดอยู่ใน tier โคตรสุดนะครับผมโอเคลุยกันต่อโอ้ยอีกตัวหนึ่งนี่โอโคชา โคตรน่าลอง มันห้าดาวอ่ะอันดับแรกเลยแล้วดูค่าพลังดิ ความเร็วการยิงการจ่ายการเลี้ยงนี่คือเด่นมาเลยอ่ะแต่ทุกทุก อย่างอื่นคือไม่ได้ทิ้งอ่ะดูดิมี long shot ด้วยนะแต่จบสกอร์น้อยไปหน่อย จบสกอร์น้อยเออว่ะเชี่ย ความเร็วไม่ได้สุดแต่ข้อดีของเขาคืออะไรครับ คือเอาไปยืน แอล เอ็ม หรือ อาร์ เอ็ม ก็ได้นะถ้าเราตีเม็ดแดงตัวนี้นะได้ทั้งสองฝั่งเลยอะ แล้วสองเท้าเอ้ยห้าดาว weak foot สี่ แต่จบไม่ดีโอ้ไม่รู้ กับ ไม่รู้กับไม่รับผิดชอบนะครับผมไอ้พวกด้านหน้าก่อนจะถึงโอโคชาเนี่ยไม่รู้นะแต่หลังจากโอโคชาไปเนี่ยไม่รับผิดชอบแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าใช้ <laughs> โคเลอร์เก้าหก ไม่รู้แล้วกัน เพราะว่าโคเลอร์เนี่ย คือผมเคยเล่นเมื่อ ภาคเก่าแต่ภาคใหม่มาเนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้จับเลย นะครับแต่ผมว่าเขาช้าไปอ่ะอันนี้จะเป็นปัญหาของโคเลอร์ตั้งแต่ภาคเก่าๆอยู่แล้วคือความเร็วจะไม่ได้จัดจ้านทั้งๆที่รูปร่างแม่งก็ไม่ได้สูงใหญ่อ่ะนึกออกปะความเร็วไม่ได้จัดจ้านรูปร่างไม่ได้สูงใหญ่แต่ให้ค่าพลังเกมรับกับสภาพร่างกายมาอย่างแบบเต็มเปี่ยมกับพลังแฝงที่โคตรดีมีทั้งสกัดบอลภาคพื้น power header หม่งแรงแต่รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่ความเร็วไม่ได้จัดจ้าน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ สวนทางกับ meta ในเกมอยู่ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้น แต่แต่แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเขาดีนะเอามาเป็นไม่รับผิดชอบแล้วกัน <laughs> เอ่อฟรานเชสโกลี่ผมเคยเล่นมันมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ดองใช่ป่ะแต่มันก็ไม่ได้เชิงโคตรน่าลองนะกองหน้ามันมีเก่งๆเยอะไงเอาเป็นไม่รับผิดชอบ อ่า โคตรดอง กับ โคตร ถูกใจ tier โคตรถูกใจนี้นะฮะมีไว้สำหรับ มาร์เคลาโนฮะเออไม่ต้องทำอะไรฮะไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนความเก่งเขานึกออกปะ จงยกย่องและเชิดชูเขา มาสเคลาโนหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนมา ร่างอะไร โอ วี อาร์ เท่าไหร่ จะถูกจัดอยู่ใน tier โคตรถูกใจของผมเสมอจะจดจำเขาในฐานะวัตถุดิบแห่งการ ตีบวกนะครับ กอร์โดบ้านี่อยู่กับแคมโปแล้วกัน นะโคตรสุด โคตรสุดเหมือนกันนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรตัวตัวนี้ตัวนี้นี่ ผมให้เลย แคปเดอร์บิยาครับอันเนี้ยผมใช้อยู่ใน ไอ ดี ด้วยของดีนะของดีจริงๆนะก่อนหน้านี้ผมไม่มีโอกาสได้ลองแคปเดอร์บิยาเลยนี่พูดตามตรงตั้งแต่ภาคก่อนเพราะ โอ วี อาร์ เขามาไม่ได้สุดแต่ร่างเนี้ยผมเปิดได้แบบ untrade มันขายไม่ได้ไงแล้วผมขายแอชลีย์โคไปใช่ป่ะที่เราตีบวกติดแล้วผมจับแคปเดอร์บิยาลองเล่นดูครับ อันนี้ผมเล่นแบบ no train นะ เอ ไอ เขาดีมากนะเบียดดีชนดีปะทะดีนะสกัดบอลดูดีด้วยผมเสียดายอย่างเดียวแหละว่า มันมา โอ วี อาร์ น้อยไปถ้า โอ วี อาร์ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ผมใส่แล้วนะผมใส่เม็ดแดงเรียบร้อยแล้วเดิร์กเขาสามดาว ซี เอ็ม อันเนี้ยต้องบอกว่าไม่รู้จริงว่ะจริงๆเดิร์กเขามันส่วนมากเป็น อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู ประมาณนั้นป่ะ แต่ร่างนี้ว่าเป็น ซี เอ็ม แล้วสามดาวอะ ดูแปลกๆเอ่อปีเตอร์เขาโคตรสุดครับปีเตอร์เขาโคตรสุดสูงสุดครับ สูงสุดสูงสองร้อยกว่านะเอาไปเต้นโรโบเขาได้มาคิซิโอโคตรน่าลองใครต้องการ ซี เอ็ม ที่คอยคุมจังหวะแล้วก็เน้นรับหน่อยๆรุกเนี่ยไม่ได้เป็นจุดเด่นขนาดนั้นยิงไกลโอเคอย่างเงี้ยเป็นตัวทีเด็ดได้ครับคีเวลคีเวลเนี่ย weak foot board weak foot board เราจะเอาไว้ไหนดีอะตัวที่มันไม่ค่อยมีคนใช้ก็น่าจะเอ่อโคตรดองเลยนะ ไม่ใช่โคตรถูกใจครับโคตรดองครับ โคตรดองไอ้พวกตัวเนี้ยโคตรดองโบลินอย่างเงี้ยโคตรดองครับ แลกเปลี่ยนหมดทีไรแม่งฟ้าตลอดไอ้พวกนี้ปาร์คจีซุงก็สามดาวปาร์คจีซุง แอล เอ็ม สามดาวเหมือนกันครับถึงต่อให้เป็นตำนานแมนยูมีชื่อเสียงตำนานเอเชียนะก็โคตรดองอ่ะอยู่ด้วยกันกับคีเวลอ่ะคีนเนี่ยผมว่าได้อยู่นะ เอาเป็นไม่รับผิดชอบแล้วกันคีนอยู่กับฟานเชสโกลี่โจ โคโจโคเนี่ยคือ โจโคนี่ผมบอกเลยว่า อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะจากที่ผมเล่นแจซินโยมานะ The best version แจซินโยเลยไอ้ตัวที่ริมเส้นฝั่งขวา weak foot ข้างซ้ายแล้วดันเป็นสี่ด้วยเนี่ย มันจะมีความแบบ เขินที่จะยิงอ่ะในภาคเนี้ย มันมีความเขินที่จะยิงครับ แล้วโจโคมันเป็นแบบนั้นครับแต่โดยรวมดีไหมถ้า ถ้ามีโอกาสได้เล่นเม็ดแดงก็น่าจะโอเคอ่ะแต่ผมไม่รับผิดชอบว่าจะเก่งนะ เพราะผมเล่นแจซินโยตอนนี้นอกจากการเปิดที่เรามั่นใจอ่ะ weak foot สี่ผมก็ไม่กล้ายิงอ่ะเพราะฉะนั้นโจโคไม่รับผิดชอบดินาตาเล่โคตรน่าลองครับเล็กผิวขยันวิ่งยิงไกลดียิงใกล้ยิงไกลมีหมดนะนี่นี่นี่ finesse shot long shot taker ยิงใกล้ยิงไกลยิงปั่น พอหนุ่มคนนี้เอาหมดครับดูดิ finishing ร้อยสองอ่ะ long shot เก้าเก้า shot power เก้าเจ็ด positioning ร้อยหนึ่ง volley เก้าเก้าเอ่อจุดโทษเก้าหกเดี๋ยวดูค่า curve curve อีกเก้าสิบสามพอไปวัดไปวา เนี่ยมี outside foot shot ด้วย ตัวนี้น่าลองอยู่โดโนเวนอืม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 โดโนเวนนี่ผมไม่รู้มอเรียนสเตทผมไม่รับผิดชอบ เพราะว่าถ้าเป็นภาค lane change lane change ยิงวิ่งขึ้นโมงอะไรอย่างเงี้ย มอเรียนเตสเหมาะอยู่ แต่มาภาคนี้เนี่ยตัวอย่างมอเรียนเตสเนี่ยความสนใจมันดู drop ลงนิดหน่อยนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหก high medium อะ เลี้ยงก็แปดสิบแปดอะสภาพร่างกายเก้าสิบอะมันมีแค่การยิงอะที่ดูโดดออกมานิดหน่อยอะแต่ยิงไกลก็ไม่ดีอีกอย่างเงี้ยมันดูเฉยๆมากเลยอะมอเรนเตสภาคนี้นะแต่ถ้าเป็นภาคเก่าฮีโร่ภาคเก่าเนี่ย is the best ครับผมและตัวสุดท้ายริคาโดกาวาโย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้ช่องไม่รู้ก่อนไปดูค่าพลังแป๊บดิเชื่อไม่เคยส่องเลยว่ะความเร็วแปดสิบเองอะ ไป ไปอยู่กับโคเลอร์แล้วกัน ไปอยู่กับโคเลอร์แล้วกัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อ่าทรงเดียวกันเลยไปอยู่กับโคโคเลอร์เลยครับผมไปอยู่กับโคเลอร์เลยอันนี้ข้างๆกันกับโคเลอร์ครับ ไม่สูงไม่ใหญ่ไม่เร็วครับสวนทางกับ meta อยู่ประมาณหนึ่งอืมประมาณนี้นะ tier list ของผมโคตรเก่งนี่จะเป็นโฟเลอร์ชิโนล่าลูซิโอตูเร่แคปเดอร์บิยาครับโคตรน่าลองเนี่ยฟอร์ลันมอสโตวอยมาคิซิโอดินาตาเล่ครับเฮ้ยสองแถวบนนี่ดู น่าสนใจนะใช่ปะไม่รู้เนี่ยจะเป็นเดิร์กเขาครับเพราะว่าสามดาวโกวู weak foot board โคตรดองนะ <laughs> คิงคิงเนี่ยไม่รู้คิงไม่รู้ไม่เคยลองเล่นดูเลยปาแปงไม่รู้มาเกวสไม่รู้โดโดแวนไม่รู้โอโคชาไม่รับผิดชอบโคเลอร์ไม่รับผิดชอบ เอ่อลิกาวโยไม่รับผิดชอบฟานเชสคีนโค โจโคมอริสเตสไม่รับผิดชอบนะครับผม อ่าโคตรดองเนี่ยจะเป็นเซตเก้าสิบสามครับผมเออขายไม่ออกนะกับเก้าสิบสี่นิดๆหน่อยๆ เออประมาณนี้โคตรถูกใจจะเป็นมาร์คเคลาโน่ครับขอบคุณที่มีมาร์คเคลาโน่เข้ามาในเกม เอฟ ซี Mobile ครับ โคตรไว นะหมายถึงว่าราคาตกโคตรไวก็โกเมสนะ โคตรสุดนะเตี้ยสุดเตี้ยสุดสูงสุด ประมาณนั้น และทั้งหมดทั้งมวลนี้มันสามารถ จัดอยู่ใน tier เดียวกันได้นะคนดูรู้ปะยกเว้นเก้าสี่ ยกเว้นเก้าสี่กับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าสามนี่เอามาอยู่ด้วยกันได้ นี่ เก้าห้านี่ขึ้นไป เก้าห้า ประมาณนี้ครับผม แล้วเราจะเปลี่ยนจากโคตรเก่ง เป็นโคตรแพงเลยไอ้สัตว์นักเตะฮีโร่เนี่ยแต่ละตัวแม่งแพ็คออกยากนะเปิดแพ็คทีไรแม่งไม่เคยจะออกเลยนะตัวเก้าห้า up เนี่ยราคาแม่งโคตรดีดปกติ ที วาย ตัวสิบตัวเก้าห้าเนี่ยยี่สิบกว่า เอ็ม เท่านั้นน่ะนะฮีโร่มาเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยโดดสามสิบกว่าบางตัวเนี่ยโดดไปสี่สิบกว่าอย่างมัดเอ่อมาคิซิโอเนี่ยนะไปแบบสี่สิบกว่าเลย ตัวอย่างเงี้ยแม่งออกยากครับมอสโซวอยมอสโซวอยแบบนี้อยู่ด้วยกันไม่แพง ประมาณนี้ นะ สรุปแล้วนักเตะฮีโร่โคตรแพงครับอย่าไปซื้อ รอเล่น เซนจูเรียนดีกว่าเออรอเล่น ที เอส ดีกว่านะ <laughs>